อ่านกับต่อไปก็ขอเอถิดท้งอกทงใจรับสินก่อนนะครับ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสระเนธัสหักัญจาศีลานิยาจามาทุติยามปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสรเนนัสหักัญจาศีลานิจจามา สาธิยปิมะยากบันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสระเนนัสหาปัญจศีลานิยาจามาโมหะสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ทูที an ่ยมปีพุทธังสระนังัจามิทุที่ยมปีพุทธังสาระนังขจามิทุทียมปีธรรมังสาระนังัจามิทุที่ยัมปีธรรมังสาระนังขจามิ tiampi sanghangs na kami timutangsrat nang kajami Taampiutang Sara nakhajami tiamgamangsrat nakhajami Ta tiampi kamangsrat คดามิต,ติยมปิสังขังสระนังคดามิต,ติยามปิสังขังสระนังคดามิขณาติาตาเวระมณีสิกะ,ะทัสมมาทิยามิ ปานติปาตาเวรมะีสิกขาปัตางสมาธิยามิอินนาทานาเวรมะนีสิกขาปัตตังสมาธียามิอทินนาทานาเวรมะีสิกขาปัทตังสมาธิยามิอเมสุมิจฉาจาราเวรมะนี สิกขาปัตังสัตมาทิยามิอามิสุปิขาธรา เวรัมณีสิกขาปะทังสมาธิยเมิัมสาวทาเวรัมณีสิกขาปะทังสมาธิยเมมุสาวาหาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยเมิสุตระเมรยะมะจะมาฏฐานาเวรัมณี ติขะพระทังสัมมาทิยามิสุภราเมรยามัจจาภมาสะานา เวระมณีสิกขาปะทางสมาธิามิอีมาณีตันจะสิกขาปะทานีสีเลนะสุขติงญนเติสีเลนะโพะสัมปทาสีเลนะนิพพติญันติตัสมาสีลังวิโสตยเขาขอเจริมพรคณะเจ้าภาพนะครับ จุดทุบเทียนที่ตบวง,งสมถามหาหน้าทั้งจีก็อาาเจริญพดครับอ ปุริมาริสังราชาจัระทูวิชาสติอันทัพอันองอาทิปติมหาราชาเยสติโสบุตตาวิทัศนะภาวูจมานามาพันลัยที่มันโตัิมันโตววันวันตเยสัตินโนโมุธมานาทั้งโส ตากินันยิสังราชาวิรุณโหตัปปสัสสติปุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสาวาวุัมมานามะเพรลาอิติมันโตอิทิมันโตวันนวันโตเยสัตถินโนโมุธมานาทั้งสุ ปัจจิมันจิิสังและอาชาวิรูปโขวสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชาเยสติโสภุตาวิตัสสะภะวุญจมานามะอัลกราอิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตเยสตินโนโมธมานาทั้งสุ tlandisangลa caguirotัpsa sดikaneg a กikti meharaca ysัtiso 不utavitats p สeมanา maปla timantู timantู wa วntu stinmสemana tnsu โพธิมาริสังตัตัญลทูทักขิณีนวิรุณอาโกปชิมีนวิโรปปโคภูวโรตรังดิสังจตตารูติมหาราชาสมันตาจตุรูติสัททะนลมานาทังสู สักขีกามีเจรุภีคดิสีตติจันดิควิมานีอีปพรเทจจคามีตะวนหานีเคหวัตุมีเขเตยุมาจายันตเทวาฉลฉลวิสมยขาคันทัพนาขา ทิทันตาสันติเกี่ยงมุนิวระวะฉนนังสาเกเมสุนันตุธรรมสวาณิการุอิยัมพะทันตาธรรมสวาณิการุอิยัมพะทันตาธรรมสวาณิการุอิยัมพะทันตา you <clears throat> คณะภา,าพเดินตามวพ่อไปเลยะคณภาพนะคณะภาพเดินตามของพ่อไปเลยจาเดินขึ้นไปเรศูกันนะใส่รองเท้าขึ้นไปได้เรย,ยนะลอยู่นะโอ้พรอเจาเนา่ย

पचि ना <Popkeys in expand> สินาติตาวานาราันตเสปะคาติเนรรจิตานิสังค์โยมายาัสติมาสมาธิญาณญาณญาณที่บรมมาชะมที่มระอมะ์ะพระองค์ทงอยู่ะพระองค์ไม่ใช่ผู้ อ่าคะแนปากก็ปากจะเล่าผมหน้าเรายกไเลยจะได้ไม่ร้อนกันเราต้อไปมีสัปห่าเดี๋ยวเราให้ไปเดินทางเรว่าสะสมตลอรับหลวงพ่อเขาประพุทธแล้วก็เราเข่าเลยสีกลางตู้กลางอาทำพิธีรอการสั่งค สัมปติทามิเพ็ญเพ็ญภาภะาสัมปติยามารุเจนะสังติข้าพเจ้าต้องการเริ่มยาพะาสเธยะอาปัญญเตตมมาชมาเจวะอภิราภะกวันโตเมมหาโพลโยมหาโวกัวนโตเมมิเอภา คาเตพุชาตะอะโคนาโมพุทาญเวราญาโยเวราโคนายังเวราอินคาเวราตาสีเวราาสาเวราอิิโยโมัชาะมาณิมามาโคาสะกวะโูมิ สัมปติชามิเ,เพ่งเพ่งภาภาภา,า,าลดือดือดญาติโยมมีความประสงค์จะเรียนพุทนะก็ไปต่อแถวต่อแถวได้เลยโยมนะอยมาอพอเวลานะยก,กขึ้นไปนเล,ล้วจะยกขึ้นได้เลยจ้าการรับจับต่อไปคณะเจ้าภาพได้ถวายพยธรรมแต่ เดี๋ยวลกลงพอนะครับร้อมรับของที่ระลึกเราไปก็จเจริญพรถวายชัยธรรมแด่คณะสงฆ์นะครับจำนวนห้ารูป เดีย๋ยวบางทีก็โยมไปคณะภาพลูกอาลุกไปใคณะภาพทั้งคณะเลยครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสจะติดตามนะโยมเดี๋ยวจะเดินทางไปวัดอาคมจิตตาพรต่อเนาะจะมีการอรอหลวงพ่อพระบุตรหลวงพ่อฤาษีฟังอุ้มบาทแล้วก็พระประคุณนะ,ะพระอรหันต์ผู้ม,<ล>มีฤทธิ์ฟังมาน้อ<ล>ม,มอกันนะสมาพร้อมกันนะครับ อภิยมจับผ้าไต่สบายพร้อมกันเลงสองสามอาสาลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์นะครับ ใส่ขวดน้ำรับพร้อมกันยะลาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาปรังเอวะเวหอิโตทินนังเปตานังบุปกาปะติจิตติตังปฏิตังสุมหังเขปเมวะสมิจัตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจัน

วิวาทันตชาภะลสมะโควะวินาสัตุมานเถรภวัตวันตารายุมาสุกีตีกายโยโภภวาสสติยะติโยวิวาทชั ने जाम पजा Aruaka Sukhita Vodhasa Samne Ajiyati Piteha Atam Latha Sukhita Viruanda Vodhasa Samne Aruaka Sukhita โอตะสาสะเทอยาติเพีวตุสัพมมพระรามรากันตตสามเทวัตสาสัพพุทตานุภาเวนัสตาโสติภวันตตเทภวตุสัพมะ นะครับอระหังสัมมารสุภุทโธประวัตูตทางประภวาันตาังอภิวาติเจตีสวากาโตตัคขวัตา,าธมโมตขามังนดมัสสิสุปฏิปโนตัคขวัโตสาวะสังโฆ สังข์นับามนพระคัมภีร์รรมบุญบะจะมาแนะาำนะครับเราเป็นการเสร็จพิธีหลอกพระชนาลีสงนะครับองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรน,นะครับกิจกรรมสำหรับเย็นนี้เวลา17นาฬิกานะครับจะมีพิธีสวดพระธรรมเกินล้าน108จบนะครับคุณโยมที่ได้มีภารกิจไม่ได้กลกกับบ้านคุณโยมท่านใดจะรับประทานน้ำนะครับ น้ำดื่มก็จะเป็นกาแฟนะครับวันนี้นำเจ้าหน้าที่นับภาระได้นำน้ำดื่มมาแจกใจนะครับหรือว่าญาติโยมนะครับที่ไม่รับประทานน้ำดื่มก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับหลังจากเสร็จพิธีหล่อพระเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเก็บเก้าอี้ซ้อนกันนะครับก็ขอบทนาบุญนะครับแถวละสิบตัวนะครับ